สวัสดีครับ วันนี้พามาชิมเมนูเด็ดของร้านเหล่าเฮงลูกชิ้นปลานะครับ มาถ่ายทำที่สาขาพรานนกพุทธมณฑลตัดใหม่ ทางร้านเขามีเมนูเด็ดมากมาย โดยเฉพาะลูกชิ้นปลาที่เป็น signature ของทางร้านตามมานะบัดนาว
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมที่รักครับ วันนี้พามาพบกับความอร่อยอีกแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเหล่าเฮงลูกชิ้นปลาถนนพรานนกพุทธมณฑลตัดใหม่ใกล้แค่นี้เองครับ คุณผู้ชมครับมาดูกันเลยนะครับว่าเมนูอร่อยแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้าง ตามผมมาได้น้ำมะนาว
ภูมิใจนำเสนอลูกชิ้นกุ้งทอด เขาใช้กุ้งแท้ 100%ปั้นเป็นก้อนกลมกับส่วนผสมต่างๆของทางร้าน แล้วก็นำไปทอดครับ พอเคี้ยวแล้วเนี่ยได้รสชาติถึงเนื้อกุ้ง
ว้าว
ขอแนะนำน้ำจิ้มหวานสูตรจากเยาวราชครับ อันนี้ก็เป็นเมนูทานเล่นที่ขายดีประจำร้านครับ อร่อย อยากให้คุณมาลองด้วยตัวคุณเองจ้ะ ต่อมาอร่อยเด็ดกับเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบ หมูแดงเนี่ยเขาใช้หมู3ชั้น หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำย่างในเตาครับ แล้วราดด้วยแบะแซก่อนเสิร์ฟครับ เนื้อหมูแดงก็จะฉ่ำกำลังดีเลย ต่อมาเป็ดย่างเป็นสูตรฮ่องกงครับ หนังจะกรอบเลยล่ะ <laughs> ทางร้านเขาหมักเครื่องเทศถึงเนื้อถึงหนังเลย
สุดยอด
สีสันน่าทานมากครับ เนื้อจะนุ่มกำลังดีครับไม่หนืดเลย อร่อย อีกส่วนประกอบหนึ่งอันนี้ก็อร่อยน่าดู หมูกรอบเป็นสูตรฮ่องกง เมื่อย่างแล้วเนี่ยเขาจะขูดหนังที่ไม่เกรียมออกครับ แล้วย่างใหม่อีกครั้งหนึ่ง หนังก็จะบางกรอบและมันน้อยจ้า มองด้วยสายตาก็จะรู้ว่าหนังเนี่ยกรอบกำลังดีเลยครับ <laughs> เสิร์ฟมาพร้อมชุดเครื่องเคียงชุดใหญ่จ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีอิ๊วดำหรือซอสดำ น้ำจิ้มบ๊วยครับที่สามารถจิ้มได้กับทั้งเป็ดย่างและหมูแดง ผักกวางตุ้งตัดเลี่ยนจ้ะ ขิงดองก็ตัดเลี่ยนเช่นกันครับ มัสตาร์ดและซอสหวานทานคู่กับหมูกรอบยิ่งอร่อยเลยครับ <laughs> น้ำราดเป็ดย่างหอมเครื่องเทศอร่อยครับ มาจัดกันอีกนิดอร่อย no limit <laughs> กับเย็นตาโฟ ซอสเย็นตาโฟเนี่ยเขาใช้มะเขือเทศที่มีคุณภาพครับ ซอสก็จะหอมหอม วัดสายตา เอ้ย วัตถุดิบ <laughs> ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งทอด ลูกชิ้นรักบี้ทอด เกี๊ยวปลา ปลาหมึกกรอบครับ เต้าหู้ครับผม อร่อย ไม่อยากให้พลาดกับเผือกทอดนะจ๊ะ ซอสเย็นตาโฟหอมอร่อยดีครับ ร้านเขามี 5 สาขานะครับ อยากให้มาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง นอกจากนี้เขายังใส่พริกน้ำส้ม รสเผ็ดเปรี้ยวเนี่ยก็มาจากพริกน้ำส้มครับ ความหวานมาจากซอสเย็นตาโฟ มาอร่อยกันอีกทีกับบะหมี่แห้ง หรือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานั่นเองครับ มีลูกชิ้นปลาฮือกล้วย เกี๊ยวปลา ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลาเป็น signature ของทางร้านที่เขาผลิตเองทำเองครับ และที่สำคัญคือไม่ผสมแป้ง เส้นบะหมี่จากเยาวราชครับ สูตรของอาม่าที่เคยเปิดร้านอยู่เยาวราชมานานแล้วครับ เส้นจะเหนียวนุ่มหอมอร่อย มาต่อกันนะ บะหมี่แห้ง เป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบ หรือ 3 อย่างเลยครับ <laughs> 3 อย่างนี้ก็ถือว่าเป็น signature ของทางร้านเช่นกันครับ หมูกรอบสูตรฮ่องกง หนังจะกรอบเนื้อจะนุ่มอ่ะ หมูแดงเขาใช้หมู3ชั้นหั่นขนาดพอดีคำแล้วย่างในเตา เป็ดย่างก็เป็นสูตรฮ่องกงครับ หนังกรอบ
สุดยอด
อยากให้คุณมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับ บะหมี่เส้นเล็กจากเยาวราช เหนียวนุ่มหอมอร่อยอ่ะ เสิร์ฟพร้อมผักกวางตุ้ง อยากให้ทานผักเยอะๆครับ ดีมีประโยชน์ เสิร์ฟพร้อมน้ำราดเป็ดย่างที่มีเครื่องเทศอร่อยลงตัว อร่อยต่อไปกับน้ำลำไย เป็นลำไยสีเหลืองทองจากจังหวัดลำพูน ทางร้านเนี่ยเขานำลำไยมาบ่มให้สีมันเข้ม เวลาต้มจะได้สีเหลืองทองครับ รสชาติจะหวานกำลังพอดีพอดีครับ ไม่เลี่ยน ไม่หวานมากเกินไป อร่อยสดชื่น <laughs> นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นอีกมากมายครับ ลูกชิ้นเป็นเมนู signature ของทางร้านที่ทางร้านเขาทำเองเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก็มี ลวกจิ้มก็มา เป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบ เป็ดย่างหมูกรอบจะเป็นสูตรฮ่องกง หมูแดงเป็นหมูสามชั้น เนื้อหมูจะช่ำครับ อร่อยอ่ะ บะหมี่จากเยาวราชจ้า สั่งเลยผ่าน LINE MAN foodpanda ส่วน Grab เนี่ยเราต้องโทรสั่งอาหารที่ร้านก่อนนะครับ แล้วจึงโทรไปบอก Grab ให้รับอาหารที่ร้านส่งมาให้เราที่บ้าน รับออกงานนอกสถานที่มีบริการส่งถึงบ้านครับ มีบริการจัดจำหน่ายแบบปลีกและส่งให้ถึงบ้านเลยครับ <laughs> โต๊ะนั่งเขามีมากมายครับ ที่เห็นนี้เป็นด้านนอก ส่วนด้านในกระจกนี้เป็นห้องแอร์ ร้านดูสะอาดสะอ้านดีครับ <laughs> รับออกร้านนอกสถานที่ รับทำอาหารกล่อง สำหรับงานอบรม สัมมนา ประชุม งานเลี้ยง งานอีเวนต์ต่างๆครับ แอดไลน์กันได้ที่เหล่าเฮง มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อยากสอบถามสั่งอาหารทักไลน์ไปได้ครับ Facebook ร้านเหล่าเฮงลูกชิ้นปลา มีห้องน้ำและทางขึ้นลงสำหรับผู้พิการครับ ปัจจุบันเปิดขายมี 5 สาขา สาขาพุทธมณฑลสาย 3 เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่ง โทร 090-892-3341 สาขาราชพฤกษ์เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่ง 087-328-6111 สาขาแยกไฟฉายเปิดทุกวัน 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 061-612-0848 สาขารัตนาธิเบศร์เปิดทุกวัน 11 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง 065-967-6790 และสาขาที่มาถ่ายทำนี้พรานนกพุทธมณฑลเปิดทุกวัน 10 โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง แต่ถ้ามีลูกค้านั่งต่อจะเปิดยาวถึง 2 ทุ่มครับ 092-469-1905 080-892-3341 ที่มาถ่ายทำนี้ก็ตั้งอยู่ถนนพรานนกพุทธมณฑลตลิ่งชันกรุงเทพครับ หน้าร้านจะเห็นป้ายชื่อสีแดงตัวโตๆครับ มีลานจอดรถหน้าร้านและจอดรถได้ที่ริมถนนครับ จากถนนพรานนกพุทธมณฑลเลี้ยวเข้าไปจอดหน้าร้านได้เลยครับ หน้าร้านตรงนี้จอดได้ 10 กว่าคัน และจอดได้ที่ริมถนนด้านนอกด้วยครับ รายละเอียดในนามบัตรร้านมีทั้ง 5 สาขาทั้ง LINE แอดและ Facebook ครับ รวมทั้งแผนที่ด้วย แผนที่ใน Google Map เปิดปั๊บร้านจะอยู่ตรงนี้ครับ หาง่าย
<laughs> อร่อยกันเลยใช่ไหมครับ ผมว่าแล้วเชียว อร่อยจริงๆ ร้านชื่อดังเลยครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีนะครับ
ขอกำลังใจจากทุกท่านกดไลค์สับตะไคร้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ <laughs> และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอร่อยต่อไป ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ สวัสดีครับ